News Minute One Minute ส่องพรกฉุกเฉิน ดัน แปด ข้อคุมโควิดระลอกใหม่ เริ่ม หกโมงเช้า สี่ มกราคม หกสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พศ สองห้าสี่แปด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ห้ามใช้อาคารหรือสถานที่ในการจัดการเรียนการสอนหรือทำกิจกรรม เว้นแต่ใช้เพื่อเรียนออนไลน์เพื่อช่วยเหลือหรือกิจกรรมทางราชการที่ได้รับการอนุญาต ข้อ สอง ห้ามจัดกิจกรรมในพื้นที่ควบคุมสูงสุด เว้นแต่ดำเนินการโดยเจ้าหน้าที่หรือได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่ หรือจะในพื้นที่ที่เป็นสถานที่กักกันโรค โดยมีมาตรการทางสาธารณสุขรองรับ ข้อ สาม ให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพหรือผู้ว่าราชการจังหวัดอาศัยอำนาจตามกฎหมาย พิจารณาสั่งปิดสถานบริการสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการ ข้อ สี่ การขายอาหารเครื่องดื่มให้กำหนดจำนวนผู้นั่งบริโภค ห้ามบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน ส่วนห้างสรรพสินค้า เปิดได้ตามปกติภายใต้มาตรการป้องกันโรค ข้อ ห้า ผู้ว่าราชการกรุงเทพและผู้ว่าราชการจังหวัด อาจพิจารณาสั่งปิดหรือจำกัด สถานที่พาหนะ กิจกรรม ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนอกเหนือจากที่กำหนดได้ ข้อ หก ให้เจ้าหน้าที่ตรวจและคัดกรองการเดินทางโดยใช้เส้นทางคมนาคมข้ามเขตพื้นที่จังหวัด ทั้งให้ประชาชนงด หรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด เว้นแต่มีเหตุจำเป็น ข้อ เจ็ด ขอความร่วมมือให้ภาคเอกชนพิจารณารูปแบบการทำงานแบบ work from home หรือสลับวันเหลื่อมเวลาการเข้าทำงาน ข้อ แปด ให้พิจารณาผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า และเสนอนายกให้ผ่อนคลายหรือกระชับมาตรการที่ใช้บังคับกับสถานที่กิจการหรือกิจกรรมเพิ่มเติมตามความเหมาะสมต่อสถานการณ์ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม หกสี่ เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป
วันนี้หลักใหญ่ก็คือ มุ่งหมายที่จะ จำกัด ของการแพร่ของเชื้อนั้น ให้มีน้อยที่สุดอยู่ในการควบคุม มาตรการต่างๆที่ออกมาคือการ ป้องกันการเคลื่อนย้ายคนหรือการรวมอยู่ในจุดขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็มีคำถามหลายคำถามครับว่าสถานบริการอะไรยังไงก็เอาหลักก็คือเน้นเรื่องการตามพรบโรคติดต่อเป็นหลัก และเน้นการให้ข้อแนะนำประชาชนปฏิบัติที่ถูกต้องตามประกาศของ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก